สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Penguin Hut Monster ทุกคนนะครับ วันนี้ครับแอดกวินนะฮะจะพาเพื่อนๆไปจับโยไคในตำนานนะครับ เจ้าคิวบินะครับจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองนะครับสำหรับ quest จับเจ้าคิวบินะฮะเราจะต้องทำหลายอย่างมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาไอเทมนะครับ การทำ quest ย่อยต่างๆนะครับ การไปเจอโยไค rank S และนำมาเป็นเพื่อนนะครับ ซึ่งอยู่ใน quest ย่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมแยกเอาไว้ให้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากข้ามไปดูวิธีการ จับนะฮะโยไค rank S แต่ละตัวนะครับ สามารถกดเข้าไปที่รูปของแต่ละตัวได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูตั้งแต่ต้นนะครับ จะมีการสอนนะครับที่หาไอเทมสำคัญนะครับ เทคนิคการ หาไอเทมนะครับ ให้ไอเทมมัน drop ง่ายขึ้นเนี่ย เพื่อทำ quest ต่างๆให้ง่ายขึ้นนะครับ มันทำยังไงก็ไปดูกันเลยตั้งแต่ต้นเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะทำ quest นะครับ จับเจ้าคิวบินะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นโยไคนะฮะที่ผมแนะนำมากๆนะครับสำหรับในการทำให้ quest นี้นะครับ มันผ่านไปได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่นก็คือเอ่อเราต้องไปจับเจ้าไซเนกนะครับ เจ้างูตัวสีน้ำเงินที่เห็นทางขวานี้นะครับ เจ้าตัวนี้ฮะจะมี skill Greed นะครับ จะทำให้ได้ มีโอกาสได้ไอเทมจากการต่อสู้มากขึ้นนะครับ ในการ ในการทำ quest เจ้าคิวบินะครับ เราจะต้องใช้ rare item นะครับที่ drop จากโยไคต่างๆเนี่ยหลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ถึง สี่ ชิ้นเลยนะครับ ถ้าเรามีโยไคที่มี skill นี้นะครับ จะทำให้เราสามารถทำ quest นี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ วิธีการจับเจ้าไซเนกนะครับ ให้เรามาที่แผนแผนที่ Downtown Springdale นะครับ มาตรง นี้นะฮะ ใกล้ๆกับทะเลนะครับ แล้วก็เราต้องมี Yo-Kai Watch นะฮะ rank B นะครับ ซึ่งมีกันอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปจับเขาได้นะครับ จะอยู่ตามพุ่มไม้พวกนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้จะชอบกินปลานะครับ ก็เวลาเวลาจะมาจับก็ใช้ปลา อันใหญ่เลยนะครับ ใช้ทูน่าแล้วก็ เอาโยไคที่มี ability popularity มาด้วยนะครับ จะได้จับได้ง่ายๆนะครับ เมื่อเราจับได้แล้วพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะไปตามล่าหาไอเทมกันก่อนเลยครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับที่เราต้องหานะครับก็คือ Typhoon Fan นะครับ พัดอันนี้นะฮะหาได้จากโยไคที่ชื่อว่ากรีเซลนะครับ ตัวนี้อยู่ใน dungeon นรกนิรันดร์นะครับ อยู่ชั้นสองนะครับ อ่าดูนะฮะตัวนี้เลยนะครับ เข้าไปสู้กับมันจนกว่าจะได้นะครับ ก็ มาที่แผนที่นี้นะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ขึ้นลงบันไดอันนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ จนกว่าจะเจอครับ นี่ฮะเจอไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะฮะ เราไปดูที่ไอเทมต่อไปกันเลยครับ ไอเทมต่อไปนะครับคือ Golden Tofu นะฮะได้จาก Mama Aura นะครับตัวตัวทางขวาที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไอเทมนี้นะครับก็ จะอยู่ใน dungeon นรกนิรันดร์นะครับอยู่ชั้นสามนะฮะก็ drop จากเจ้านี่เลยครับ Mama Aura นะครับเวลา จะมาหานะครับก็คือเข้าออกประตูนี้นะครับ ถ้าเจอก็สู้นะครับสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะฮะ เอาละครับนี่ก็คือ ไอเทมที่เราต้องหานะครับเดี๋ยวเราไปดูไอเทมอีกสองชิ้นต่อไปกันเลยครับ ไอเทมต่อไปนะครับคือ Forever Flower นะครับอันนี้หาได้จากเจ้าปิงกิปูนะครับเจ้าตัวนี้หาในได้ในโลกโยไคนะฮะ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราว้ามาที่ gate สามเลยครับ แล้วก็ มันจะอยู่ ตรงนี้นะครับนี่ครับอ่าไม่อันนี้เจ้างูนี่นะ อ่านี่มันโคมาชูล่าไม่ใช่ ก็ จะอยู่ตรงสามจุดนี้นะครับ จะเป็นตัวสีขาวนะฮะถ้าเราวิ่งเข้ามาเราไม่เจอนะครับก็ให้เรา ลงไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ไต่ขึ้นไปใหม่นะฮะ เจ้าตัวนี้ก็ drop ไอเทมที่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวจะมาดูในคลิปต่อไปครับ อ่ะปีนขึ้นไปนะครับเราจะมาโผล่ตรงนี้นะฮะที่เดิม แล้วก็วิ่งไปใหม่นะครับจนกว่าจะเจอเจ้าปิงกิปูนะครับนี่ครับตัวนี้นะฮะสีขาว นะฮะอันนี้จะ drop ดอกไม้ที่ว่านะครับ ก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้นะครับ ไอเทมต่อไปนะครับที่เราต้องหานะครับคือไอเทม Betray Blade นะครับอันนี้นะฮะดาบสีม่วงอันนี้นะครับ หาได้จากเจ้าเกนมะโชกุนหรือว่าเจ้าริวไนท์นะครับ อันนี้หาได้ที่ ฮูลิแกนโรดนะครับอันนี้จะอยู่ใน โลกโยไคนะฮะ เรามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปสู้กับ นี่ฮะ เจ้าอัศวินตัวสีขาวนี่นะครับ drop drop จากตัวสีขาวนะครับไม่ต้องไปสู้กับตัวสีน้ำเงินนะครับ โอเคก็ สู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้นะครับแล้วเราก็จะเอาไปใช้ทำ quest ต่อๆไปนะฮะ เอาละครับตอนนี้เรามีไอเทมครบทั้งสี่ชิ้นแล้วนะครับเราก็จะไปลุย quest กันอย่างง่ายๆเลยนะครับ quest แรกนะครับชื่อ quest ว่า Take Out Tengu นะครับเราจะไปตามล่าเจ้าเทงกูกันครับ ให้เรามาที่บ้านของแม่เอ็ดดี้นะครับตอนเช้าตอนเช้าเท่านั้นนะฮะคุยกับเขานะครับแล้วเขาจะบอกว่าบนภูเขาจะมีโยไคนะครับหลอกหลอนอยู่นะฮะแล้วเขาก็ให้เราไปสูดอากาศที่นั่นสักหน่อยครับ เราก็จะไปที่นู่นนะครับ ได้รับ quest มาแล้วครับ Take out Tengu นะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ที่ Breezy Hill นะฮะ เมืองเขตเดียวกับที่มีพิพิธภัณฑ์นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ บ้านเห็นชัดๆนะครับ เมื่อเราได้ quest มาแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนี่เลย ช่องเขานะครับ ตรงนี้ฮะที่เขาว่านะครับ แล้วก็ไปตามหาเจ้าเทงกูกันครับ อยู่ไหนเอ่ย น่าจะอีกทางหนึ่ง โอเค มองมาทางนี้ครับ นี่ไง เจอแล้วนะฮะ อ่า เขาบอกว่าจงกลัว จงกลัว แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอา Typhoon Fan ไปให้เขาได้นะครับ อันนี้ drop จากกรีเซลนะฮะ ที่เราไปหากันมา มอบให้ไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะได้สู้กับเขานะครับ ถ้าสู้ชนะเขามาเป็นพวกด้วยนะฮะตัวนี้ก็ไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องให้อะไรนะครับ มันจับไม่ได้นะครับ มันจะเข้าเป็นเพื่อนกับเราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ เค โอ ไปเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นโยไคแรง S นะครับ แล้วก็เก่งมากด้วยนะฮะที่ผมมีนะครับ คล้ายๆกัน อันนั้นเรียกว่าเฟรงกูนะครับ เป็นเทงกูธาตุไฟนะฮะ ที่เรากำลังสู้อยู่ เทงกูตัวนี้เป็นธาตุลมนะครับ ตัวซ้ายสุดของผมเป็นธาตุไฟ เดี๋ยวจะจะทำคลิปสอนวิธีการจับให้แล้วกันครับ เก่งเหมือนกัน เป็นแรง S เหมือนกัน เป็นแรด้วยนะครับ เหลือตัวเดียวแล้ว โอ้โห ถึกทีเดียวครับ เค โอ ไม่ลงเลยทีเดียว เอาละใกล้แล้วแหละ เรียบร้อยแล้วครับ ชนะแล้วเจ้าเทงกูนะครับอ่าเมื่อเราชนะแล้วนะครับ เขาบอกโอ้เรานี่แข็งแกร่งจริงๆ นายได้มาฝึกฝนบนภูเขาแห่งนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ขอนับถือในความแข็งแกร่งของเธอจริงๆนะ อ่าถ้าต้องการเรียกใช้แล้วก็สามารถเรียกได้เลย นั่นก็คือเขาเขาเป็นเพื่อนเราแล้วนะครับ เท่ซะด้วยตัวนี้ เอาละครับ เมื่อเราจบ quest นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อใน quest ต่อไปกันเลยครับ Quest ต่อไปนะครับ ชื่อว่า An Offer Sword นะฮะ อันนี้เราจะต้องไปที่ Fortune Hospital นะครับ ไปที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ใน quest นี้เราจะต้องเอาดาบนะครับ ไปให้กับเจ้า เซอร์เบอร์เกอร์นะครับ เราจะต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปล้างสุสานที่วัดโชเทนนะฮะ ก็ที่นั่นนะฮะมีประวัติศาสตร์สำคัญอยู่นะครับ เขาก็เลยบอกว่าฝากเราไปทำหน่อยได้ไหมนะปิดเทอมนี้นะครับ Quest and Offer Sword นะฮะ ไปกันเลยครับสำหรับ quest นี้เราก็ต้องใช้ดาบ Betray Sword นะฮะที่เราได้มา แล้วก็เราจะต้องไปในตอนกลางคืนนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรากลับบ้านไปนอนก่อนครับโอเค วาร์ปกลับบ้านไปเลยนะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เลือกอันที่สองนะครับ กด skip ได้นะครับ จะได้ไวขึ้น โอเค มืดแล้วนะครับ เมื่อมืดแล้วเราก็วาร์ปนะครับ ไปที่โชเทน Temple นะฮะ นี่เจอแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับ วัดโชเทนตอนกลางคืนนะครับ เจ้าอาวาสไม่นอนเหรอเนี่ย เอาละครับ ไปที่สุสานด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามีธงปักอยู่ ก็นี่ครับ อ่า คุยเข้าไปนะฮะ เขาก็จะพูดว่า เอาดาบคืนมาให้ฉัน แล้วเราก็เอาดาบคืนไปให้เขานะฮะแล้วเขาก็จะสู้กับเรานะครับ เจ้าเซอร์เบอร์เกอร์นะครับ ตัวนี้หาจับได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อยู่ใน dungeon นรกนิรันดร์นะครับ แต่ว่าไม่ไม่เก่งนะฮะ จริงๆมันเก่งแหละครับ แต่ ability มันแย่มากครับ ability มันคือตีกันเองครับ ตีพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นไปจับเจ้าสนาเทิลจากสี่แยกดีกว่านะฮะ เออ แต่เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยแหมเอาตัวเลเวลเก้าสิบเก้าตีตั้งนาน ถ้าหากมาสู้ตอนเลเวลสัก สามสิบสี่สิบ อาจจะสู้ลำบากนิดนึงนะครับ ต้องเติมเลือดกันหน่อย โอเค ผมจัดการซูชิยามะทางขวาครับ ซ้ายก่อนนะครับ เจ้าหมอนี่ตีแรงมากๆนะฮะ โอเค เรียบร้อยชนะเจ้าเซอร์เบอร์เกอร์แล้วนะครับ ชื่อญี่ปุ่นของเจ้าเซอร์เบอร์เกอร์คืออ่าคูชะมูชะนะฮะเจ้าตัวนี้ แล้วเขาบอกว่าเรานี่แข็งแกร่งจริงๆแล้วเขาก็ชื่นชมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยบอกว่าเขาจะ ต่อสู้กับเรานะครับจนกว่า ดาบนี้มันจะขึ้นสนิมพังไปเลยนะฮะกลายเป็นเพื่อนเราอีกคนนึงแล้วนะครับ เอาละครับเราก็จบ quest and offer source แล้วนะครับเราจะไปใน quest ต่อไปกันเลยครับ quest ต่อไปนะครับเรารับได้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับที่ผู้หญิงคนนี้นะครับหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับชื่อ quest คือ Flower for the Child นะครับ เมื่อเรามาคุยกับเขานะฮะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยที่ หลัง ภูเขาไววูดนะครับจะมีศาลเจ้าลับอยู่นะฮะ ถ้าระหว่างปิดเทอมนี้เราเบื่อๆแล้วก็ลองไปหาดูได้นะ แล้วก็ตอบรับมาครับ แล้วเขาก็บอกว่าตรงนั้นนะมีสมบัติซ่อนไว้อยู่ด้วยนะ เมื่อรับมาแล้วนะครับเราก็วาร์ปไปกันเลยครับ ไปที่ Mount Wildwood นะครับให้เราไปที่ Abandoned Tunnel นะครับ ไปที่อุโมงค์ร้างนะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะผ่าน quest ตรงนี้ไปแล้วนะครับ quest ตรงนี้เอ่อเราจะต้องไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราจะ เราจะต้องไปในห้องที่เอ่อเขา require rank S นะครับ ผมพยายามเปิดกัน เอาล่ะ ใช่ไหมเอ่ย โอเคผมจำได้แล้ว เราจะต้องนั่งเจ้า รถเข็นคันข้างหน้านั่นแหละครับ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ผมมั่วอีกแล้วฮะโทษทีครับ เอาใหม่ โอเค โอเค เราจะต้องไปสับสวิตช์ก่อนครับให้มันเปลี่ยนเส้นทางของรถเข็นนะครับ โอเค สับสวิตช์แล้วกลับไปตรง ตรงกลางนะครับ โอเค มาถึงแล้วนะฮะทางนี้ครับปกติมันจะปิดอยู่นะครับก็เลย อ่าแต่ถ้าเราผ่านแล้วเราก็ไปได้เลยครับนี่ฮะ นั่งต่อไปอีกนะครับ นี่ฮะมาทางขวาเลยนะครับแล้วก็ นี่ครับผ่านมานะครับ โอเคถึงสักที นี่แหละคือสถานที่ที่เราตามหานะครับ ศาลเจ้าจะอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่หลังน้ำตกนะฮะ ไอเทมที่เราต้องใช้คือ Forever Flower นะครับที่เราได้จากเจ้าปิงกิปูมาในโลกโยไคนะครับคุยกับศาลเจ้านะครับเขาจะพูดว่าดอกไม้โลกตลอดไปอ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาดอกไม้ให้มันนะครับ แล้วเขาก็จะคำรามครับโผล่มาเป็นตัวอะไรเอ่ย ชื่อว่าดรอมนะฮะ เจ้าตัวนี้เป็นโยไคแรง S นะครับ เก่งมากๆแน่ๆเลย จัดการตัวซ้ายตัวขวาก่อนครับ เอ่อพวกนี้น่าจะเป็นธาตุน้ำนะผมว่าไม่ควรเอาธาตุไฟไปสู้เท่าไหร่ รูปร่างเหมือนเป็นชั้นดินเลยนะครับ เป็นโยไคดินนั่นเองนะฮะจิตวิญญาณแห่งผืนดิน โอเคเหลือตัวเดียวแล้วโอ้โหถึกสุดๆเลยครับ โอ้ถึกมาก อืม ใช่ธาตุน้ำหรือเปล่าตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นดินมากกว่าเนอะ โอเคแพ้ไฟครับน่าจะใช่แล้วฮะ นี่ครับเตียสี่ร้อยครับเฟรงกูของเรา โฮมูระเทงูนะครับใช้ไฟเผาแรงมากฮะ ชนะแล้วนะครับ quest ที่สามของเราครับ เขาบอกว่าโอ้เขาเห็นในพลังของเราแล้ว จิต หัวใจของฉันเป็นของเธอตลอดไปแล้วก็คำรามนะครับแล้วก็กลายเป็นเพื่อนเราแล้ว โอเคนี่ก็จบ quest นะครับ Flower for the Child ครับได้ โยไคมาอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ อ่าโยไคของเขามี มีเหรียญอยู่ใน อยู่ในหน้ารับด้วยนะฮะ เอาละครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับเจ้าคิวบิกันแล้วฮะ เอาละครับมาถึง quest สุดท้ายที่เราตามหานะครับ quest The Legendary คิวบิ นะครับให้เรามาที่ดาดฟ้าโรงเรียนนะครับตอนกลางคืนนะครับไอเทมที่เราต้องใช้คือ Golden Tofu นะครับคุยกับคิวบินะฮะคิวบิก็จะบอกเราว่าเรานี่แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาสู้กันนะครับ เอาละครับแล้วก็คุยกับเขานะฮะแล้วเขาจะถามว่าคิดว่าเราจะจัดการเขาได้อย่างนั้นเหรอ โอเคแล้วเขาก็ถามว่าโอ้โหนี่เราไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนนะฮะแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปรอเรานะครับ ในคืนที่มีเทศกาลช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วเขาจะรออยู่ที่นั่นนะฮะ ได้รับ quest มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาจะไปรอเราที่ เทศกาลนะครับ เทศกาลเนี่ยเราจะต้องกลับไปที่ เขาไปที่เขาไววูดนะครับแล้วก็ไปตรงจุดที่เป็น ไปตรงจุดที่เป็น เทศกาลนะครับเราเราจะสามารถวาร์ปกลับไปได้นะฮะ อ่ะเรามาผิดทางนิดนึงครับเราต้องไปที่ส่วนแรกนะครับอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็วาร์ปไปเลยครับ เอาละครับเรามาถึงศาลเจ้าที่ภูเขาไววูดแล้วนะครับตรงนี้นะครับจะมีมิราโปอยู่สองจุดนะฮะ จุดที่อยู่ข้างศาลเจ้านะครับจะทำให้เราย้อนเวลากลับไปช่วงเทศกาลได้ครับ เอาละครับย้อนกลับไปเลยนะฮะ และเราก็จะต้องใช้ไอเทมแล้วนะครับไอเทม Golden Tofu นะครับ นี่ฮะคุยตรงนี้นะครับ มอบ Golden Tofu ให้กับเขานะครับและเขาจะ ออกมาสู้กับเรานะครับเขาบอกแหม ขอบคุณมากเราได้เวลามาเล่นกันแล้วนะครับ นี่คือเจ้าคิวบินะฮะ เจอมาได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับเพิ่งจะได้สู้กันตอนนี้นะฮะ จัดการเจ้าหมาสองข้างก่อนละกัน ตัวเบลอเลยนะครับ ท่าไม้ตายของเขานะครับ ชื่อว่า Inferno นะฮะ นี่ครับ สวยงามมากๆฮะ เป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับ โอ้โห จะ เค โอ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันทำอะไรได้บ้าง โอ้โห ใช้ธาตุไฟครับ เผามาเกือบตายเหมือนกัน คิวบินี่เป็นโยไคแรง เอส นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเขาเป็นผู้หญิงนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ เราชนะเจ้าคิวบิของเราได้แล้วนะครับ เมื่อชนะแล้วนะครับ เขาบอกว่า โอ้โห ทำได้ไม่เลวเลยนะเนี่ย เธอนี่แข็งแกร่งขึ้นเยอะจริงๆ แต่เขาก็จะบอกว่า เขาจะไม่ออมมือแล้วนะ มาสู้กันอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาบอก โอ้ ล้อเล่น ล้อเล่น แหม ไม่ต้องตกใจไป แค่นั้นก็พอแล้วที่เอา เต้าหู้ เต้าหู้ทองคำไปให้เขานะฮะ ถ้าหากต้องการแล้วก็เรียกใช้ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้คิวบิมาเป็นเพื่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นโยไคแรง เอส นะฮะ แล้วก็เหรียญของเขานะครับ จะอยู่ในหน้ารับด้วยนะฮะ จบไปแล้วนะครับกับ quest The Legendary คิวบิ นะครับ quest นี้ก็ทำมาอย่างยาวนานนะครับ โอ้โห ต้องไปหา item นะครับ ต้องไปผ่าน quest อื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราจบ quest นี้นะครับ เราจะได้โยไคแรง เอส มาถึง สี่ ตัวเลยนะครับ ก็มีทั้งเจ้าเซอร์เบอร์เกอร์นะครับ เจ้าดรอมนะฮะ เจ้าเทงกู แล้วก็คิวบินะครับ เอาละครับ นี่ก็คือ quest ที่เรามาทำกันในวันนี้นะครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใน quest หน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องจากไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมไปทำกันนะครับ มีแต่ของตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ จากกันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม